สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูนะคะ กับอาจารย์เบลล่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะมาทำนายเกี่ยวกับดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งเพิ่งจะย้ายเข้ามาในราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งดาวมฤตยูนะคะจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเรานะคะ ภายใน 7 ปีนะคะ ที่มฤตยูจะเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ จะมีผลต่อราศีต่างๆ อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้อาจารย์จะมีคำพยากรณ์นะคะ มาให้กับทุกๆราศีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดต่างๆนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับดาวมฤตยูนะคะ เราจะใช้เลข0นะคะ เป็นตัวแทนของดาวมฤตยูนะคะ ในทางหลักโหราศาสตร์นะคะ ได้จัดดาวมฤตยูนะคะ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีกุม ซึ่งจะเป็นธาตุลมนะคะ อันจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือการผสมผสานที่กลมกลืนค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าดาวมฤตยูเข้าไปอยู่ในภพใดนะคะ เจ้าชะตานั้นๆนะคะ จะได้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของภพนั้นๆนะคะ ซึ่งจะทำให้เจ้าชะตานะคะ สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ทันท่วงทีค่ะ ดาวมฤตยูนะคะ ไม่ได้จัดว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ แต่ว่ามีอานุภาพร้ายแรงเท่ากับดาวบาปเคราะห์เลยค่ะ ซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยถึงขนาดจัดให้ว่าเป็นเทพแห่งความตายค่ะ คุณสมบัติในด้านดีนะคะ หมายถึงการคิดริเริ่ม เข้าใจศาสตร์อะไรง่าย ๆนะคะ ช่างประดิษฐ์คิดค้น ช่างค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ หรือไม่ก็จะสนใจสิ่งเก่าๆไปเลยนะคะ สามารถที่จะเข้าใจอะไรง่าย ๆนะคะ ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจค่ะ รักความก้าวหน้า แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความตั้งใจแน่วแน่นะคะ ตั้งใจทำอะไรนะคะ เขาก็จะทำอย่างไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะ มีความคิดที่ทันสมัยนะคะ ชอบค้นคว้า ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบศึกษาเรื่องใหม่ๆนะคะ รักอิสระนะคะ ชอบอะไรที่เป็นความลึกลับนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยึดติดไม่มีพิธีรีตองค่ะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของด้านเสียของดาวมฤตยูบ้างนะคะ ด้านเสียหมายถึงความเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ การนอกลู่นอกทาง ความดันทุรังนะคะ การเป็นคนดื้อดึง ดื้อรั้น ไม่ยอมรับนะคะ ไม่ค่อยชอบอยู่ในกฎเกณฑ์ มักที่จะคิดขัดแย้งกับผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ มีความคิดที่ก้าวร้าวนะคะ และเวลาที่เบื่ออะไรนะคะ ก็จะไม่สนใจมันอีกต่อไปค่ะ จะทิ้งแบบดื้อๆเลยนะคะ อารมณ์ค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ แต่ว่ามีความว่องไวเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็มั่นใจ คิดเอาชนะอะไรนะคะ ก็จะกล้าที่จะคิดสร้างสรรค์ ชอบคิดนอกกรอบ นอกลู่นอกทางนะคะ ไม่ชอบที่จะอยู่ในระเบียบแบบแผน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดแกมโกงนะคะ บางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาใจยากนิดนึงนะคะ บุคลิกของเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบเก็บตัวค่ะ ชอบอยู่คนเดียวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูยากนิดนึงนะคะ บุคลิกค่อนข้างที่จะซับซ้อนค่ะ มีแรงผลักดันได้ด้วยตัวเองเสมอนะคะ เป็นคนที่โดดเดี่ยวเข้ากับใครได้ยากค่ะ บางคนนะคะจะมีนิสัยนะคะ ชอบเก็บตัวเก็บกดนะคะ แล้วก็เป็นนักเสรีนิยมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีดาวมฤตยูกุมลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นในทางนักโหราศาสตร์ หรือว่าเป็นหมอผีก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังสามารถที่จะมีจิตสัมผัสนะคะ มีเซนส์ดีค่ะ ถ้าหากดาวมฤตยูนะคะ สัมพันธ์ถึงดาวเกตนะคะ คนคนนั้นนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสุดโต่งเลยค่ะ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ ได้เข้ามาทับลักษณ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มจากราศีพฤษภเลยนะคะ ว่าดาวมฤตยูเข้ามาทับลักษณ์ของชาวราศีพฤษภแล้วเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือจะเกิดผลอย่างไรให้กับชาวราศีพฤษภบ้างนะคะช่วงที่ดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภนะคะ คุณจะเป็นคนนิสัยแปลกๆค่ะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ นิสัยเอาแต่ใจตัวเอง แต่ว่าจะเป็นคนที่มีหัวริเริ่มนะคะ นิสัยบางครั้งอาจจะหุนหันพลันแล่น อารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ชอบสิ่งใหม่ๆนะคะ ชอบศึกษา ชอบทำอะไรแบบกระทันหันนะคะ ซึ่งจะทำให้มีนิสัยค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ แต่ว่าเป็นคนว่องไวค่ะ มักจะแสดงออกไปในทางเสียหายนะคะ ทำให้มีนิสัยค่อนข้างที่จะค่อนข้างดื้อรั้นนะคะ แล้วก็บางครั้งถึงกับอวดดีอวดเก่ง นิสัยขวานผ่าซาก ช่วงนี้นะคะ คุณจะสนใจในศาสตร์ลี้ลับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบเดินทางบ่อยๆค่ะ ให้ระมัดระวังอีกอย่างนะคะ เนื่องจากว่าดาวมฤตยูนะคะ ยังเล็งไปที่ภพปัตตนินะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ค่ะ ต่อไปเป็นการทำนายดาวมฤตยูของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูนะคะ จะเข้ามาอยู่ที่ภพกดุมภะของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ในเรื่องของโชคลาภหรือว่าการเงินนะคะ ก็มักจะขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ ถึงคราวดีก็ดีอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ แต่ถึงคราวร้ายมันก็ร้ายแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันค่ะ รายได้นะคะ มักที่จะกำหนดตายตัวไม่ค่อยได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ได้โยกถึงดาวมฤตยูนะคะ ก็ยังจะสามารถช่วยให้การเงินขยับขึ้นมาดีได้ค่ะ ต่อไปคือลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวมฤตยูนะคะได้เข้ามาอยู่ที่ภพสหัชชะของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ พยากรณ์ว่านะคะ คุณจะมีการแสดงออกถึงการรักพวกพ้องค่ะ รักอิสระเสรีนะคะ ช่วงนี้คุณจะชอบเดินทางนะคะ คุณจะชอบเดินทางไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ได้คิดหรือว่าไม่ได้แพลนมาก่อนนะคะช่วงระยะเวลา 7 ปีนี้นะคะ ให้คุณระวังกรณีที่มีข้อพิพาทนะคะ กับพี่น้องหรือว่าเพื่อนนะคะ ต่อไปคือราศีกุมนะคะ ดาวมฤตยูนะคะเข้าไปสู่ภพพันธุนะคะ ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะชีวิตทางครอบครัวนะคะ และที่อยู่อาศัยนะคะ จะยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อาจจะหาที่ถูกใจค่อนข้างยากนะคะ ที่จะลงหลักปักฐาน หรือไม่คุณก็อาจจะต้องโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ ที่ที่เดิมนะคะอาจจะไม่ถูกโฉลกกับเจ้าชะตานะคะ คุณมักจะไปตั้งหลักปักฐานในที่ที่ไกลออกไปจากบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะคะ มักจะมีการพลัดพรากจากบิดามารดานะคะ ถ้าหากดาวมฤตยูนะคะกุมดาวอังคารหรือดาวเสาร์ในพื้นดวงชะตาเดิมของท่านในภพนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุค่ะ และมักจะมีอุปสรรคนะคะ เกี่ยวกับญาติพี่น้อง แล้วก็เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ต่อไปคือราศีมังกรนะคะ ดาวมฤตยูนะคะจะเข้าไปอยู่ที่ภพปุตตะนะคะของชาวราศีมังกรนะคะ พยากรณ์ว่าคุณจะมีทัศนคติที่แปลกๆนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ชอบศึกษาค้นคว้านะคะ แล้วก็สนใจเกี่ยวกับเพศตรงข้ามค่ะ จะรักใครชอบใครนะคะ ช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ค่ะ เอาแน่เอานอนในเรื่องของความรักไม่ค่อยได้นะคะ คุณมักจะมีความสัมพันธ์ทางเพศเพื่อตอบสนองความต้องการทางธรรมชาตินะคะ แบบต้องปิดบังซ่อนเร้นนะคะ เป็นคนที่รีบร้อนนะคะ แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองค่ะ มักจะมีเรื่องอื้อฉาวในเรื่องรักๆใคร่ๆ หากท่านใดมีบุตรคนแรกนะคะ ให้ระวังการสูญเสียบุตรนะคะ หรือว่าบุตรอาจจะเลี้ยงยากนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรบุญธรรมได้นะคะ ในช่วง 7 ปีนี้นะคะ ไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคทุกประเภทเลยค่ะ ช่วง 7 ปีนี้นะคะ คุณจะใช้ชีวิตแบบสนุกสนานนะคะ ในทางที่ชอบพวกแปลกๆแหวกแนวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภเนี่ย คุณมักจะได้มาแบบไม่ค่อยคาดฝันเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเป็นราศีธนูนะคะ ดาวมฤตยูนะคะจะเข้าไปอยู่ในภพอริของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ซึ่งพยากรณ์ว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพมักจะไม่ค่อยดีค่ะ ต้องเจ็บป่วยด้วยโรคแปลกๆ หรือโรคที่หาสาเหตุไม่เจอนะคะ มักจะมีโรคประจำตัวค่ะ คุณจะเป็นลูกจ้างใครไม่ค่อยได้นานนะคะ ชอบมีเรื่องขัดแย้งกับเจ้านายค่ะ คุณจะรักในอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะออกมาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองค่ะ ต่อไปคือลัคนาราศีพิจิกนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูนะคะ จะเข้าไปอยู่ที่ภพปัตตนิของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ พยากรณ์ว่าคุณจะได้คู่ครองที่มีสติปัญญาดีนะคะ มีความสามารถพิเศษ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะ คุณจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆอย่างไม่คาดฝันนะคะ หรือว่าได้เจอกันโดยบังเอิญ หรือว่าถ้าคุณมีกรรมใหม่ที่ไม่ค่อยดีนะคะ คุณมักจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดลงทุนหรือว่าร่วมทุนกับใครก็จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะ ต้องมีการพลัดพรากนะคะ ถ้าแต่งงานคุณก็จะมีการหย่าร้าง และมักจะผิดหวังในชีวิตสมรสนี้ต้องให้ระวังความที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ความหลงผิดเข้าใจผิดนะคะ อันเกิดจากความระแวงเป็นสาเหตุนะคะทำให้ชีวิตคู่ของคุณนะคะ จะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เกิดการหย่าร้างได้ค่ะ บางคู่นะคะ คู่อาจจะทรยศ ให้ระวังการเดือดร้อนเพราะคนแปลกหน้าด้วยค่ะ ต่อไปคือชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ เข้าไปอยู่ในภพมรณะของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ พยากรณ์ว่าดาวมฤตยูในภพนี้นะคะ คุณมักจะสนใจในเรื่องของวิญญาณ เรื่องศาสตร์ลี้ลับนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีการฝันแปลกๆค่ะ ต่อไปเป็นชาวลัคนาราศีกันนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ ได้เข้ามาสถิตในภพสุภาของชาวลัคนาราศีกันค่ะ พยากรณ์ว่านะคะ คุณจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นคนที่สนใจในศาสตร์ลี้ลับ ปรัชญาหรือว่าวิชาแปลกๆนะ มีหัวคิดเป็นนักริเริ่มนะคะ ชอบสร้างสรรค์สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะคะ และคุณก็จะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีซิกเซนส์นะคะ มฤตยูในภพนี้นะคะ ยังเกี่ยวกับกิจการต่างประเทศได้ด้วยนะคะ มักจะได้เดินทางไกลอย่างไม่คาดฝัน และมีประสบการณ์แปลกๆจากการเดินทางนะคะ มักจะได้ติดต่อกับชาวต่างชาติค่ะ ต่อไปคือดาวมฤตยูในลัคนาราศีสิงห์นะคะ พยากรณ์ว่าการงานของคุณนะคะ มักจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนสถานะ คุณอาจจะมีอาชีพที่ไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ หรือว่าคุณอาจจะจบมาแบบหนึ่งแต่ได้ไปทำงานอีกแบบหนึ่งนะคะ จะชอบทำงานที่เป็นงานอิสระมากกว่าที่จะเป็นลูกจ้างของคนอื่นนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่ค่อยที่จะถูกกับเจ้านายหรือว่าผู้บังคับบัญชาเท่าไหร่ค่ะ คุณจะหางานที่ถูกใจของคุณค่อนข้างยากนะคะ บางคนอาจจะต้องทำถึง2อาชีพในเวลาเดียวกัน ต้องระวังการพลัดพรากจากบ้านนะคะ เพราะว่าการทำงานค่ะ เป็นคนที่สามารถทำของเก่าให้เป็นของใหม่ได้นะคะ คุณจะสามารถทำอาชีพใหม่ๆ คิดอาชีพใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วยตนเองค่ะ หากคนที่ทำงานเกี่ยวกับการวิจัยต่างๆนะคะ หรือว่าศาสตร์ลี้ลับนะคะ วิชาเก่าวิชาโบราณ เป็นนักค้นคว้า นักวิทยาศาสตร์นะคะ ถือว่ามาถูกทางค่ะ ต่อไปคือดาวมฤตยูนะคะ ที่อยู่ในราศีกรกฎในภพราพะนะคะ คุณจะมีกัลยาณมิตรนะคะ มีเพื่อนสนิทที่เป็นคนหัวดีค่ะ อาจจะมีเพื่อนที่มีพลังงานลึกลับนะคะ หรือเป็นคนที่มีความรู้ในด้านโหราศาสตร์ หรือมีเพื่อนที่ชอบประดิษฐ์ค้นคว้า แต่ถ้าในดวงกำเนิดนะคะ ดาวทำมุมไม่ค่อยดีนะคะ เพื่อนก็อาจจะสร้างความยุ่งยาก และก็ขัดผลประโยชน์กับคุณได้ค่ะ ต่อไปราศีสุดท้ายนะคะ คือราศีมิถุนนะคะ ดาวมฤตยูนะคะ ได้เข้าไปอยู่ที่ภพวินาศนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อาจารย์พยากรณ์ว่าอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังนะคะ งานที่เป็นงานลึกลับนะคะ งานที่ไม่เปิดเผย งานที่ต้องซ่อนเร้นนะคะ ทำงานผิดกฎหมาย งานที่เกี่ยวกับศาสตร์เร้นลับต่างๆนะคะ งานเกี่ยวกับวิจัยค้นคว้านะคะ ถ้าหากคุณทำงานในสายงานที่อาจารย์บอกมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะทำให้ดาวมฤตยูส่งเสริมให้คุณทำงานทางด้านนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายพยากรณ์นะคะ แค่ดาวมฤตยูดวงเดียวนะคะ ภายใน 7 ปีนะคะ หลังจากนี้นะคะ ที่จะต้องระมัดระวังในภาพรวมๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเจาะลึกดวงชะตาจริง ๆนะคะ ว่าผลออกมาจะดีหรือร้ายยังไงนะคะ ก็ต้องเข้ามาตรวจดวงชะตารายบุคคลกัน เพราะว่าเราจะต้องดูดวงกำเนิด ดาวกำเนิดของแต่ละบุคคลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่นะคะใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เบลล่านะคะ วันนี้อาจารย์นะคะมีโปรโมชั่นนะคะมาแจ้งให้กับลูกศิษย์ทุกๆท่านทราบนะคะ นอกจากจะดูดวงกับอาจารย์ได้แล้วนะคะ หากว่าทุกท่านนะคะสนใจนะคะให้อาจารย์นะคะเป็นที่ปรึกษานะคะ ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนะคะ ในเรื่องของเบอร์มงคล Line ID รหัส ATM นะคะ หรือว่ายันตัวเลขเสริมเรื่องของการค้านะคะ ออกแบบชื่อสกุล ทะเบียนรถนะคะ โลโก้บริษัทพร้อมตายางนะคะ ออกแบบชื่อบริษัทหรือชื่อผลิตภัณฑ์ ออกแบบนามบัตรนะคะ โดยอาจารย์นะคะจะใช้หลักของโหราศาสตร์นะคะ และวิชาเลข 7 ตัว 9 ฐาน วิชาเลขศาสตร์ วิชานามศาสตร์ และใช้หลักทักษะรวมทั้งกระโยกนะคะ เอามาใช้ในการออกแบบที่ตรงกับเจ้าชะตานะคะสำหรับท่านที่มีปัญหานะคะในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ หรือว่าต้องการเสริมโชคลาภนะคะ ติดปัญหาในเรื่องของการดำเนินธุรกิจและการค้านะคะ หรือว่าปัญหากับหุ้นส่วน ต้องการให้เจ้านายสนับสนุนส่งเสริมนะคะ หรือคนที่ต้องการขายที่ดินนะคะ คนที่ต้องการแก้ไขนะคะ เรื่องปัญหาหนี้สินนะคะ คนแทงข้างหลังนะคะ ต้องการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สามารถปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ โดยที่อาจารย์ไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แต่หากว่าต้องการให้อาจารย์ออกแบบให้นะคะ อาจารย์จะต้องมีการเปิดดวงชะตาของแต่ละบุคคลและออกแบบนะคะ ดังนั้นจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นค่าครูนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ อาจารย์ลดค่าครูลงนะคะ เพื่อช่วยในการออกแบบนะคะ จาก 5,000 บาทนะคะ จะเหลือเพียง 2,599 เท่านั้นนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งจะแบ่งไปทำบุญนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักไลน์ ID อาจารย์มาได้นะคะ และอาจารย์พร้อมที่จะให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ